ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ข้าพเจ้า นางสาวธัญชนก สุวรรณเปิ้น ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ข้อมูลการจัดการเรียนการสอน เป็นผู้สอนในรายวิชาสังคมศึกษา และรายวิชาประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม และดำเนินการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบกับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ของระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการออกแบบการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน อีกทั้งได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมแปะป้ายทายชื่อทวีปอเมริกาใต้ โดยเป็นกิจกรรมในลักษณะ Active Learning หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้เตรียมการจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน รวมถึงเสริมสร้างสิ่งเร้าที่น่าสนใจให้แก่ผู้เรียน อาทิเช่น You Know Game Card ภัยพิบัติในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อประกอบการจัดการเรียนรู้เป็นประจำทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความหลากหลายและเหมาะสม อาทิเช่น การวัดประเมินผลในลักษณะกระบวนการกลุ่ม การวัดและประเมินผลรายบุคคล อีกทั้ง ข้าพเจ้าได้นำการวัดและประเมินผลในควิสมาปรับใช้ในกระบวนการวัดและประเมินผลให้แก่ผู้เรียน หนึ่งจุดหก จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำบอร์ดความรู้ภายในบริเวณห้องเรียน เพื่อจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้แก่นักเรียน อีกทั้งได้จัดเตรียมสื่อเพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ อาทิเช่น บอร์ดภัยความรู้ยาเสพติด และสื่อต่างๆในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดเจ็ด อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยการสาธิต และหลังจากนั้นให้ผู้เรียนปฏิบัติตาม อีกทั้งข้าพเจ้าได้นำผู้เรียนสวดมนต์และนั่งสมาธิทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในรายวิชา เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียนและติดตามการส่งงานของผู้เรียนในระดับชั้นต่างๆ อาทิเช่น บันทึกเวลาเรียน และบันทึกคะแนนผู้เรียนรายบุคคล สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ภายใต้โครงการ พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อหลักประกันทางโอกาสการเรียนรู้ และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาให้แก่ผู้เรียน สองจุดสาม ร่วมปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมปรึกษาฝ่ายวิชาการในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ และหน่วยการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์และประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่ผู้เรียน สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าในนามผู้สอนได้ดำเนินการประสานงานกับผู้ปกครอง เพื่อแจ้งข่าวสารและพฤติกรรมของผู้เรียน พร้อมทั้งประสานงานกับฝ่ายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อดำเนินการมอบทุนช่วยเหลือให้แก่ผู้เรียนที่ขาดทุนทรัพย์ด้านการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประชุมทางวิชาการของคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ สเต็มศึกษาพัฒนาการเรียนรู้ สู่ เอส ดี จี เอส และนวัตกรรมบริหารบนพื้นฐานเทคโนโลยี ผ่านระบบ เค เอส พี ออนไลน์ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา ร่วมกันจัดทำ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางการจัดการชั้นเรียน และร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนที่ตนเองได้รับผิดชอบ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำทักษะที่ได้จากการแลกเปลี่ยนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ มาพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ดังนี้ ครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ได้รับการปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าโครงการทุนเพื่อการศึกษาของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ และคณะกรรมการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้าดำเนินการช่วยเหลือเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ในการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน อาทิเช่น จัดสถานที่พิธีการและวันสำคัญต่างๆ ครูผู้นำนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในการออกกำลังกาย และได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ให้ดำเนินการจัดทำวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสุเหร่าบ้านไร่ ในวันสำคัญหรือในกิจกรรมสำคัญสำคัญต่างๆ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ตรงไปตรงมา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ถูกต้อง เต็มกำลังและความสามารถ และกล้ารับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ สาม มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม เช่น การแจ้งข่าวสารอันเป็นประโยชน์แก่ผู้เรียน การเป็นครูผู้นำนักเรียนเต้นแอโรบิก สี่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังและความสามารถ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพของการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเกี่ยวกับการเอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียม โดยไม่แบ่งแยกชายหญิง หรือให้ความสำคัญเฉพาะกลุ่ม เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม ไม่กระทำการใดๆ ที่นำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเองและทางราชการ อาทิเช่น การแต่งกายตามระเบียบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ข้าพเจ้าคำนึงถึงสิทธิและโอกาสของผู้เรียนพึงได้รับ ให้ความเท่าเทียมและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เก้า ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ โดยข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ด้วยความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน เอาใจใส่และช่วยเหลือผู้เรียนเต็มกำลัง พัฒนาตนเอง ส่งเสริมและให้บริการความรู้ต่อผู้เรียนและเพื่อนร่วมวิชาชีพ สิบ มีวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาทในการทำงาน เช่น มีความตรงต่อเวลาในการเข้าและเลิกปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นสม่ำเสมอ แต่งกายถูกต้องตามข้อกำหนดของสถานศึกษา ข้าพเจ้า นางสาวธัญชนก สุวรรณเปิ้น ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง